จากกรณีนักแสดงสาวหล่อติ๊นาศุภนาฎขับรถเก๋งชนหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์อาการโคม่าเมื่อเวลา 3:53 น.ของวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาล่าสุด #ติ๊นาพุ่งแรงจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ชาวเน็ตวิจารณ์ยับดราม่ากันข้ามวันข้ามคืนหลังจากที่ติ๊นาออกมาชี้แจงว่าคลิปที่ตนเองไปเล่นน้ำเป็นวันที่ 13 ซึ่งเป็นวันก่อนเกิดเหตุแต่ชาวเน็ตได้ไปเทียบภาพที่ติ๊นาไปงานหนึ่งในวันที่ 14 ซึ่งเป็นชุดเดียวกันที่ใส่ในวันเกิดเหตุพร้อมทั้งระบุข้อความว่าออกมาแถว่าไปปาร์ตี้คนละวันแต่หลักฐานชาวเน็ตขุดมาครบค่ะชุดเดียวกันเลยอย่าหาต่อกับชาวเน็ตผู้เสียหายต้องได้รับความยุติธรรม #ติ๊นาส่วนอีกทวิตก็ลงภาพติ๊นาที่ไปงานในวันที่ 13 เมษายนและวันที่ 14 เมษายนพร้อมระบุข้อความว่าอ่ะชัดพอไหมวันที่ 13 หล่อนไปเล่นงานกับเพื่อนอีกกลุ่มค่ะโดยวันที่ 13 คุณดีเจอยู่งาน S2O ที่ Life Park คงแยกร่างมาหาหล่อนไม่ได้เนาะวันที่ 14 วอเตอร์บอมเสื้อดำกางเกงชมพูนี่ชัดไหมคะใช่หล่อนไหมคะคุณตอนอหรือผีอย่างเต้นท่าล้อเลียนอยู่เลยค่ะจำตัวเองได้ไหมคะ #ติ๊นา #ติ๊นาขับรถชนอีกทั้งยังตั้งคำถามว่ายังไงคะไหนพี่บอกว่าคลิปวันที่ 13 ไงคะแต่ทำไมพี่ดีเจมะตูมบอกว่าวันที่ 14 ล่ะคะโกหกเหรอคะทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดเหรอคะ #ติ๊นาทั้งยังมีชาวเน็ตโพสต์คลิปติ๊นากอดกับผู้หญิงคนหนึ่งในช่วงของวันที่ 14 เมษายนพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าเห็นดาราสาวเมาแล้วด้วยว่าเธอจะบอกว่าวันที่ 14 ไม่ได้ไปได้ไงคะคลิปนี้ฉันถ่ายเองกับมือหน้าเมืองทองนางเดินกอดสาวและนางหันมาสบตาฉันสภาพคือเมาแล้วตอนแรกคือนางโบกแท็กซี่แล้วก็ไม่ได้ขึ้นแท็กซี่แล้วนางก็เดินกอดคอกันข้ามถนนไปฝั่งที่จอดรถส่วนตัว #ติ๊นาทางด้านเพื่อนของผู้ได้รับบาดเจ็บก็เข้ามาคอมเมนต์ใน IG ของติ๊นาด้วยว่าคนที่ให้กำลังใจรบกวนเข้าทวิตเตอร์แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าติ๊นาแล้วจะเข้าใจได้หลายเรื่องมากขึ้นนะครับวันที่เกิดเรื่องนำตัวส่งโรงพยาบาลหรอครับผมไม่แน่ใจว่าจะยืนยันได้ยังไงเพราะหลักฐานว่าอยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่มีแล้วที่บอกว่าหมองดเยี่ยมผมไม่แน่ใจว่าเพราะเป็นคนละวันกันหรือเปล่าแต่ผมก็ไปเยี่ยมกันได้นะครับเห็นสภาพเพื่อนแล้วพูดกันไม่ออกที่บอกว่าไม่หนีก็เพราะว่ารถเข้าข้างทางแล้วไปไหนไม่ได้หรือเปล่าครับแค่สงสัยนะครับแล้วต่อให้ไม่นับเรื่องเล่นสงกรานต์แต่บอกว่ายังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังมีโพสต์ที่รู้สึกว่ายังชิวๆเฮฮาได้อยู่นี่ครับยังไม่รวมที่บอกว่าจะรับผิดชอบแต่ทางผู้เสียหายออกมาบอกว่ามีแค่กระเช้าหนึ่งอันกับเบอร์ประกันที่ยังติดต่อไม่ได้ซึ่งตอนนี้อาจจะติดต่อได้แล้วคือผ่านมาตั้ง 3-4 วันแล้วถึงจะมี reaction หรอครับมี reaction ตอนออกข่าวก่อนข่าวจะออกผมก็เห็นยังชิวๆอยู่เลยกรุณาแสดงความบริสุทธิ์ใจหรือความจริงใจให้คนได้เห็นกันชัดๆนะครับถ้าบริสุทธิ์ใจจริงก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวนี่ครับแล้วเรื่องการขับรถแบบนั้นจะไม่มีออกมาชี้แจงอะไรสินะครับรอแถลงข่าวหน้าสื่อหรือตามคดีความกันไปสินะครับผมจะรอชมข้อแถลงขอบคุณสำหรับพื้นที่ครับและขอบคุณที่ทนอ่านมาจนถึงจุดนี้ขอบคุณครับ